ว่า เป็นเชฟไหมหรือว่าเป็นผู้ช่วยเชฟ
ปู่จ๋า ลูกมาแล้ว
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่ สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหาปู่ ปู่จ้าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญหลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้ สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่
ผมก็ทำคลิปนี้
ปู่จ้าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญหลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้าลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี
ลงหรือว่าหลงเลย
องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่ นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปาริจิตนาคา
อืม
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่ สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหาปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญหลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัย กราบปู่หลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้ สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้
ญี่ปุ่นก็เคยไปอยู่ญี่ปุ่นเกาหลีก็เคยไปมาแล้ว ญี่ปุ่นเกาหลี ฮ่องกงไปมาแล้วครับว่าได้ไปแล้วยุโรปไปเป็นกุ๊กเลยล่ะ มันบ่ยากเลยครับเป็นกุ๊กต่างประเทศนะ เขาบ่ได้เป็นอาหารยุโรปว่าอย่างนี้นะ ผมไปทำอาหารไทยผมไปตำส้มตำผมไปตำไก่ย่าง
เอาโห โหไปแล้ว
ตำไอ้ นี่แหละซุปเขือซุปแบบนี้ซุปน้ำหมอกน้ำไม้นี่แหละว่ามันซุปแบบฝรั่งกันเลย ผมไปมาเบิดแล้วล่ะแถวกันเกาหลีใต้
โอ้โหโอ้
ญี่ปุ่นฮ่องกงนี่
เนี่ยดูดิ เฮ้ย
ไต้หวันไปหมดแล้ว ว่าได้ไปตั้งแต่ยุโรปไปยาก ก็ไปย่านไปลาวอีกวะ ไปลาวไปหา ไล่แง่บ่
นี่คือสาเหตุนะครับที่ชาวเน็ตไม่ให้อภัยเซฟกระทะห้าง
นานผมว่าแล้วผมว่าใช่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้สารแหน่นิวส์นะครับจะพาท่านผู้ชมไปสารแหน่เรื่องข่าวดังข่าวดราม่านะครับเซฟกระทะห้างนะครับเชฟดังประจำประเทศไทยท่านผู้ชมถือว่าดังที่สุดในสายคอนเทนต์ทำอาหารในโลกโซเชียลนะครับถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังนะครับดังกว่าเชฟที่เขาออกรายการโทรทัศน์ช่อง
ก็ดูดิแอปพูดโอ้โห ถ้าพี่เริ่มไม่จริงอ่ะพูดทำไม โอ้ตายตาย เป็นผมไม่พูดหรอกคุณไม่ไหวหรอก
7อีกท่านผู้ชมเชฟอะไรนะเชฟกระทะเหล็กท่านผู้ชมอันนี้เชฟกระทะห้างท่านผู้ชมโอ้โห
คุณทำจริง อย่าเลยคุณเสียหมดแล้ว
ทำอาหารวันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม 5-6 ครั้งนะครับปกติสามัญชนคนธรรมดานะครับก็กินข้าว
บอกให้ เสียเลย ทำอะไรไม่ได้หรอก
3 มื้อท่านผู้ชมแต่ไม่รู้นะครับว่าเขาทำไปแล้วเนี่ยเขาไปให้ใครกินทำไมทำเยอะทำแยะทำมากขนาดนั้นท่านผู้ชม
เสียครับ เออ
แล้วท่านผู้ชมนะครับ รู้ไหมครับบางเมนูนะครับของเขานี่ก็จะมีหมูตัวเบ้อเร่อท่านผู้ชมมันก็ไม่แปลกนะครับที่เขาสามารถเอาหมูมาได้นะครับเพราะว่าเขามีตังจากคนดูนั่นเองครับเขาเอาช้างมาทำก็ไม่แปลกท่านผู้ชมนี่นะครับก็คือนะครับอันหลักๆเลยนะครับก็คือคนที่เขามองคลิปตั้งแต่แรกๆครับซึ่งเซฟกระทะห้างนะครับเขาออกมาบอกนะครับว่าเขาไปอยู่เมืองนอกท่านผู้ชม อยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่หลายประเทศญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์อยู่ลาวก็จะไปอยู่ท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่านะครับเพิ่นน่ะไม่ได้เรียนเชฟมานะครับก็คือความรู้ที่เก็บมาให้คนดูในโลกโซเชียลก็คือครูพักรักจำนั่นเองท่านผู้ชม ก็ไม่แปลกนะครับที่บอกว่าครูพักรักจำแต่ว่านะครับตัวเองนะครับไปบอกว่านะครับ ไปทำอาหารอยู่ต่างประเทศท่านผู้ชมเอ๋ยมันไม่เป็นการพูดเล่นนะครับคลิปที่คุณออกมาเนี่ยคุณพูดจริงจังมากประชาชนคนทั่วไป เชื่อได้นะครับว่าคุณนะครับไปอยู่ต่างประเทศจริงๆนะครับแล้วคุณก็มาบอกทีหลังนะครับบอกว่านะครับมันเป็นการคล้ายๆเป็นการแสดงท่านผู้ชมแล้วก็อย่าไปเชื่อมันมากนะครับจำไว้นะครับอย่าไปเชื่อมันมากนะครับโลกโซเชียลเขาบอกครับอย่าไปเชื่อมันมากฉะนั้นนะครับทุกคนนะครับที่ดูข่าวนี้ก็อย่าไปเชื่อมันมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมแล้วนะครับท่านผู้ชมก็มีคอมเมนต์นะครับโอ้โหผมก็นี่ตามดูคอมเมนต์ไม่ว่าจะช่องผมนะครับช่องการนำเสนอข่าวเรื่องเซฟกระทะห้างผมชอบอ่านคอมเมนต์โดยเฉพาะเซฟกระทะห้างนะครับเขาทำอาหารนี่ก็มีคนส่งคอมเมนต์มาให้ผมดูนะครับว่าเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยมันมีอยู่นะคอมเมนต์รักก็มี
อืมผมก็ชอบฟังแกพูดนะที่แกพูดมันมีเหตุผลดีเพราะอะไร
คอมเมนต์โมโหคอมเมนต์ศูนย์ก็มีท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ที่อยู่ในช่องผมบอกว่านะครับผมเนี่ยสร้างคลิปนะครับสร้างข่าวมาเนี่ยนะครับให้สังคมแตกแยกถ้าจะว่าผมคนเดียวไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่โกรธนะครับผมยินดีให้ท่านคอมเมนต์มาเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับช่องผมนะครับถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆก็อย่าลืมนะครับว่าผมนะครับมีใบอนุญาตทำข่าวแล้วก็ทีมงานสายข่าวของผมนะครับสกิดข่าว1จนถึงสกิดข่าว11นั่นก็คือเครือข่ายของผมนั่นเองส่วนสารแนนิวส์นะครับมาเปิดใหม่ผู้ติดตามก็พันกว่าท่านผู้ชมแต่นะครับเราก็สามารถนำเสนอข่าวได้ถ้าจะโทษผมต้องไปโทษโทรทัศน์นะครับไปโทษสื่อต่างๆเพจต่างๆเขาก็ทำข่าวนี้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่แตกต่างกันหรอกนะครับกับสื่อโทรทัศน์แต่ผมนะครับไม่มีวุฒิภาวะที่จะไปนั่งพูดตรงนั้นได้ผมก็จบป .6 เหมือนเซฟกระทะห้างนั่นเองนะครับแต่นะครับความผิดนะครับเขาบอกว่ามีแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านะครับผมไปเห็นข่าวนะครับบอกว่านะครับทนายผู้รู้กฎหมายนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมันเข้าข่ายความผิดนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วใครสามารถแจ้งความได้ใครสามารถร้องเรียนเอาผิดร้องเรียนกล่าวทุกข์กล่าวโทษเขาได้บ้างก็คือนะครับบุคคลที่เสียหายท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ การที่เซฟกระทะห้างนะครับมีสปอนเซอร์มีผู้สนับสนุนมาเนี่ยนะครับก็จากความเชื่อหนึ่งอย่างนะครับจากความดังหนึ่งอย่างเขาก็นำเสนอสินค้านะครับให้เซฟกระทะห้างนะครับออกมาโปรโมทนะครับซึ่งการเซฟกระทะห้างนะครับโปรโมทแต่ละคลิปเนี่ยคนเห็นเป็นล้านๆสินค้าเขาก็ขายได้อาจจะไม่ถึงล้านชิ้นแต่ก็ขายได้แต่พอความแตกนะครับว่าเซฟกระทะห้างเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเซฟเลยนะครับการที่ออกมาเนี่ยก็คือที่ตัวคนมาตั้งแต่แรกท่านผู้ชมการที่เขาเสียหายเขาอาจจะเสียหายได้ก็คือคนก็จะไปประนามสินค้าเขาไม่สั่งสินค้าเขาทำให้สินค้าเขายอดต่ำลงเขาอาจจะ ร้องทุกข์กล่าวโทษได้อันนี้นะครับผู้ที่รู้กฎหมายท่านผู้ชมนะเขาเล่าให้ฟังนะครับคือ มันก็เป็นได้ทั้งนั้นเพราะว่าความเชื่อท่านผู้ชมแต่ว่าอีกมุมนึงนะครับเซฟกระทะห้างนะครับเขาอาจจะทำคอนเทนต์โดยเกินขอบเกินเลยอันนี้ที่เรานำเสนอข่าวนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เสนอข่าวเพื่อจะให้ท่านผู้ชมว่าไปโจมตีหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราอยากจะนำเสนอข่าวอีกมุมหนึ่งหากนะครับมีใครนะครับเปิดช่องหรือว่าไม่เปิดช่องก็ตามแต่นะครับโปรโมตตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหโด่งดังนะครับรู้จักคนนั้นคนนี้เห็นไหมเห็นข่าวไหมบอกว่ารู้จักนายกรัฐมนตรีรู้จักคนในรัฐสภาแล้วก็ไปขอแต่งงานเขาแล้วก็ไปหารถนำขบวนมานะครับ
เอ๊ะยังมาดูให้
มาแห่ตอนกลับมอเตอร์ไซค์วินท่านผู้ชมนะครับจะไปขอแต่งงานเขาเนี่ยไปแต่ละทีไปไม่ได้ยกเป็นอันนู่นเป็นอันนี้นะครับคนก็เข้าใจผิดหลงเชื่อนะครับว่าเขาเป็นคนดังนะครับท่านผู้ชมก็เลยนะครับเป็นยังไงล่ะครับ
ประเด็นคุณปั่นก็ต้องดีเลย
เข้าคุกไปแล้วท่านผู้ชมคงได้ยินข่าวเนาะอันนี้ข่าวก็ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่ได้เลยนะครับทำแบบนี้ก็คือไม่ดีนั่นแหละนะครับแล้วก็สามารถ เขาเรียกว่าประชาชนคนทั่วไปร้องเรียนหรือว่าคนที่มี ความเสียหายครับร้องเรียนเขาบอกว่าไม่ได้รับความเสียหายก็ร้องเรียนได้เขาว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมคือเขาเรียกว่าความผิดมันเป็นความผิดใหญ่ที่ความผิดทั่ว คือความผิดอ่ะผมก็ไม่เข้าใจในมองของกฎหมายท่านผู้ชมท่านใดเข้าใจก็สามารถ
เออผมร้องเรียนได้ ได้ ผมได้ร้องเรียนไหม
คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับได้ว่าความผิดแบบนี้นะคนไม่
ประมาณ ต้องมีคลิปด้วยเออ
ได้รับความเสียหายก็สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษได้ว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมโอ้โห
ถ้ามันร้องเรียนแบบ
คนบอกว่าเงินเดือนนะครับ
แต่พูดไม่จริง
80,000 ทิ้งมาเนี่ยครับ
พูดไม่จริงเลยสักอย่างเดียว
ทิ้งมาอยู่กับครอบครัวนะครับเพราะว่าเบื่อนะครับเบื่อสังคมคนหมู่มากท่านผู้ชม
ยังไม่จริง ก็กว่าอาจารย์เบียร์อีกนะ
แต่นะครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับถ้า เซฟกระทะห้างนะครับทำอาหารอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอยู่ในไทยนะครับท่านผู้ชมนะครับจากเงินเดือน 7-8 หมื่นนี้ไม่ได้ครับไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าฝีมือของเจ้านะครับเจ้าก็แค่หั่นจึ๊ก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 เจ้าต้องทำเหนือไปกว่านั้นนะครับเจ้าต้องทำซอสทำมานู่นทำนี่ให้ประชาชนเห็นว่าซอสนี้ใส่นู่นใส่นี่อย่าลืมนะครับอย่าลืมทำเพื่อมันจะสมดุลกันนะครับ กับเงินเดือน 7-8 หมื่นเพราะว่าอะไรนะครับอยู่ต่างประเทศบางคนก็ไม่ถึง 7-8 หมื่นท่านผู้ชมนี่อยู่ในไทยนะครับผมเนี่ยผ่านการทำอาหารมา10 กว่าปีจนผมมาเปิดร้านทำอาหารนะครับผมเป็นทั้งเจ้าของร้านอาหารผมเป็นทั้งเชฟครับผมเป็นทั้งผู้สื่อข่าวครับผมเป็นทั้งชาวสวนชาวไร่เป็นทั้งพ่อค้า
ผมหาที่มันมาส่งเลย
ผมเป็นหลายอย่างครับชีวิตที่ผ่านมาผมทำงานก่อสร้างผมเป็นรปภส่งน้ำแข็ง
แล้วเดี๋ยวผมมาวันนี้แหละพี่แกเขาบอกมาเข้ามาส่ง บ่ายสามก็ได้พี่
ชีวิตผมเยอะมากนะครับประสบการณ์ผมเยอะมากแล้วผมก็รู้ด้วยนะครับว่าเงินเดือนเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมเพราะว่านะครับตำแหน่งที่ผม
เลทได้บ่ายสามน่ะ แต่พี่เข้ามาเลยเด้อ ไม่โทรหาเลยปะเนี่ย
เป็นอยู่ก่อนที่จะมาเปิดร้านอาหารตำแหน่งผมก็ไม่ใช่น้อยท่านผู้ชมเงินเดือนผมเนี่ยนะครับบอกตรงว่านะครับก็ไม่เท่าเชฟกระทะห้างหรอกนะครับแต่ว่าเชฟกระทะห้างบอกอย่างนั้นนะท่านผู้ชมก็คือมันเวอร์ไปนะครับมันโพดมันโพบอกโม้บอกแตงโพดเพราะว่าอะไรนะครับในเมืองไทยเนี่ยค่าครองชีพเข้าใจอยู่มันสูงแต่เงินเดือนไม่ได้สูงหรอกหากค่ากินค่าใช้ถ้าเป็นตำแหน่งต่ำๆไม่ต่ำคือจากสูงจากล้างจานก็จะเป็น
1,800 1,000
helper ใช่ไหมผู้ช่วยกุ๊กท่านผู้ชม
อีก8 คนแล้วนะโอ้โหพันไปอีก 80 คนโอ้โห
เงินเดือนนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ 8,000 ถึง 9,000 บาทนะผมจะบอกให้นะตอนนี้ก็เหมือนกันตอน้สมัยที่เชฟกระทะห้างมานะครับกลับมาที่บ้านก็ปีเดียวกันกับผมมานะครับปี
คุณปั่นจนยอดวิวคุณขึ้นอ่ะโอ้โห โอ ย
2563 ซึ่งช่วงนั้นนะครับโควิดระบาดครับเงินเดือนก็อยู่อย่างนั้นแหละท่านผู้ชมก็ช่วงนั้นนะครับที่ผมย้ายมาเนี่ยนะครับย้ายมาเปิดร้านอาหารที่เพชรบูรณ์เนี่ยก็คือนะครับ ปัญหานะครับเศรษฐกิจโรคระบาดท่านผู้ชมนะครับคนต่างประเทศก็นะครับกลับประเทศตัวเองนะครับแล้วก็การที่จะมานั่งร้านเนี่ยยากมากนะครับออนไลน์ก็นะครับท่านผู้ชมออนไลน์มีเยอะท่านผู้ชมนะครับเนาะแล้วนะครับ เชฟกระทะห้างนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นทิ้งเงินเดือนมานี่นะครับ เจ้าช่วงเศรษฐกิจแบบนั้นถ้าเจ้าทิ้งเงินเดือนมานี่ผมก็ 7-8 หมื่นก็ถือว่าเจ้านี่โพดโพ้ไปดอกนะเจ้าต้องการอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะบางคนเขาไม่ได้นะครับแล้วก็กุ๊กนะครับเหนือขึ้นจากผู้ช่วยกุ๊กก็คือกุ๊กนั่นเองท่านผู้ชมกุ๊กก็คือนะครับเงินเดือน 12,000 บาทท่านผู้ชมนะครับการันตีได้เลยใครเป็นกุ๊กนะครับ เลยจาก ผู้ช่วยกุ๊กขึ้นมานะครับเงินเดือน 12,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีนะครับ demi chef ใช่ไหม เขาขึ้นมาอีกนิดนึงเงินเดือน 15,000 บาทนะครับ demi chef นะครับ จบแล้วใช่ไหมเขาเป็น chef de partie นะครับอาหารครัวไทยมีหรือเปล่าอันนั้นผมไม่รู้นะครับแต่ว่านะครับผมอยู่สายอาหารยุโรปนะครับผมรู้นะครับว่าเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ
ไม่คืนมาเลยจ้า ใช่ใช่ใช่ ยังไม่คืนมาให้ ตอนนี้ผมไม่พอ
20,000 บาทถึง 22,000 บาทถ้าขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งครับก็คือเป็น
หาแต่ 22,000
step ของ sous chef ท่านผู้ชม sous chef นะครับก็อยู่ที่ 25,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ แล้วก็ Executive chef นะท่านผู้ชมสูงกว่านี้ <laughs> ก็เงินเดือนอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 บาทนะครับแต่เชฟกระทะห้างเจ้าไม่ได้เงินเดือนแบบนั้นแน่นอนนะครับถ้าเจ้าออกมาพูดเรื่องเงินเดือนเจ้ามาท้าผมได้เลยนะครับเกี่ยวกับเงินเดือนนี่ผิดนะครับผิดนะครับอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมจะบอกนะผมไม่ได้ขี้คุยนะครับผมมีเพื่อนทำอาหารอยู่ที่ประเทศเยอรมันเป็นร้านอาหารไทยนะครับ ทุกปีนะครับ เพื่อนผมเนี่ยนะครับ จะลงมาที่ประเทศไทยแล้วก็ให้ผมเนี่ย
ยืนขาประตูไว้นี่แหละ
หาคนไทยนะครับ ไปทำงานที่ร้านอาหารเขานะครับ ทุกปีนะครับ
มีแต่โทรศัพท์นี่แหละมีทำไมหรอก
คือนะครับ บ้านเขานะครับ เปรียบเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่
คนแต่โทรศัพท์ไม่มีวันแหละเจ้านายใหญ่
76,000 บาทนะครับอันนี้ก็คือร้านอาหารไทยนะครับก็คือแบบ
เป็นหน้าไม่อาบ
ผมหน้าไม่อยากรู้อะไรกัดตกนี่
เป็น คือไม่มีตำแหน่งสูงมากหรอกท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่คนล้างจานนะครับ
กินข้าวตัวนะ
กินอยู่ฟรีนะครับ มีที่พักให้นะครับ กินอยู่ฟรีนะครับอาหารกินอยู่นั่นถ้าคุณอยากจะไปกินที่อื่นก็เชิญ แต่ถ้าคุณไม่อยากกินที่อื่น คุณอยากประหยัดนะครับ คุณมากินอยู่ที่ร้านนะครับ กินได้ตลอดนะครับ แล้วก็นะครับทำงานก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับเนาะท่านใดนะครับ อยากจะไปทำงานต่างประเทศก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ก็คือนะครับ คุณต้องมีใบผ่านงานจากโรงแรมหรือว่าร้านอาหารนะครับเนี่ยสำคัญมากมายนะครับ ใบผ่านงานของคุณนะครับ แล้วก็มา test อาหารกับผมนะครับ แล้วก็ test อาหารคู่กับเจ้าของร้านเขานะครับ คือเจ้าของร้านของคนต่างประเทศท่านผู้ชม แล้วก็นะครับ พอ test อาหารนะครับพอผมบอกว่าผ่านนะครับ คุณได้ไปนะครับ ผมกับเจ้าของร้านเนี่ยมาลงมติกันด้วยการนะครับ ดูการทำอาหารการจับมีดการอะไรเนี่ยนะครับ ถือว่าผ่านก็คือได้ไป ถ้าดูแล้วนะครับ จับมีดก็ยังไม่ถูกนะครับ วิธี ปรุงอาหารก็ยังไม่ถูกต้องก็คือไม่ได้ไปนะครับ ก็คือคุณไม่ได้ไปต่อ คุณก็อยู่ในประเทศไทยนี้แหละนะครับเนาะก็หลายๆคนก็ได้ไปนะครับเนาะก็คือครับเราก็ทดสอบฝีมือนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็คือเพื่อนผมเขาไม่ให้ไปท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าที่บ้านเขาเป็นร้านอาหารไทยนะครับเขาให้ผมเฝ้าประเทศไทยไว้นะครับ ไม่ให้ไปไหนนะครับ ให้อยู่เฝ้าประเทศไทยแล้วก็คอยจัดหาคนนะครับ ไปที่ร้านอาหารของเขาที่ประเทศเยอรมันท่านผู้ชมนี่ก็คือความจริงนะครับ แล้วก็คนที่ประเทศไทยก็ไปจริง แล้วก็ไม่ได้มีการหลอกลวงนะครับ เสียค่าเครื่องบินให้ไปทั้งไปทั้งกลับนะครับท่านผู้ชมเจ้าของร้านเขาดีมาก อันนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังก็คือเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ เกี่ยวกับ คนที่อ้างตัวว่าเป็นเซฟอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้นะครับ แล้วบอกว่าเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้เนี่ยก็คือคุณอุปโลกขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนที่เข้าไปดูคลิปของคุณนี่คือเจตนาของคุณนะครับ แต่นะครับคนดูแล้วเขาไม่พอใจนะครับเนาะก็นะครับออกมาพูดว่า อย่าไปดูมันประชาชนเขาก็ไม่ไปดูคุณหรอกเขาก็มาด่าคุณอยู่ในช่องนี่แหละ <laughs> แต่ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ ที่แบบหลงนะครับ คิดว่าจริงนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ถอนตัวออกมาแล้วนะครับสำหรับเซฟกระทะห้างนะครับ บางคนก็ยังไม่ถอนตัวก็ยังให้กำลังใจ อันนี้ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะครับ แต่นะครับอย่าไปหาทำอีกเด็ดขาดเด้อพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่เซฟกระทะห้างเพราะว่าอะไรนะครับ มันไม่ได้นะครับ ลูกหลานก็นะครับคอยหน้าตาเจ้าลูกหลานเจ้านะครับ เจ้าก็ไม่ได้เซ็นเซอร์นะครับพอมันโตขึ้นมาเขาก็จะว่าเอ้ยอีนางน้อยสองคนนี่นี่ว่ามันอยู่กับพ่อมันนี่พ่อมึงขี่ตัวคนตั้งประเทศเสียนะครับ เสียหายเลยนะครับ จะบอกให้แล้วก็ช่องโทรทัศน์บางช่องนะครับ เขาไม่ได้เบอร์หน้าเบอร์ตาลูกหลานของคุณ ซึ่งคนเห็นทั่วโลกนะครับ เด็กมันมีจะโตไปอนาคตข้างหน้า ตลอดจนลูกสาวของเจ้าคนหรือสองคนนะครับ เขาก็อาจจะไปทำงานที่อื่นเขาก็จะเห็นลูกคุณนะครับ ว่าเอ้ยนี่ ลูกพ่อใหญ่เซฟกระทะห้าง คอยจำได้คอยจำได้หน้าตาจังซี่แหละเอ้ยพ่อมึงแม่คือเป็นโพดเป็นโพดบอกว่าบักแตงแต่อีนี่ เสียไหมครับ เสียไปถึงลูกถึงหลาน ฉะนั้นนะครับ ครอบครัวใดนะครับ ถ้าจะคิดจะทำแบบนี้นะครับทำไปตามที่มันเป็นความจริงนะครับอย่าเวอร์วังอลังการนะครับเนาะเนี่ยนะครับ ถ้ามีคนแย่อะไรให้คนไปร้องเรียนเนี่ย พอเจ้าเนี่ยแล้วก็จะมีคดีความนะครับเนาะก็เนี่ยเตือนนะครับติเพื่อก่อไม่ใช่ติเพื่อทำลายแต่อย่างใดนะครับ ลองมาฟังดูนะครับ ถ้าไม่พออกไม่พอใจก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าฟังดูแล้วมองภาพว่าสิ่งที่ผมนำเสนอออกไปเนี่ย ผมไม่มีเจตนาที่จะไปใส่ร้ายเจ้าแต่มันเป็นการเตือนจากเพื่อนร่วมโลกมนุษย์ด้วยกันนะครับ เราเตือนกันนะครับน้องผมก็ไม่ใช่ว่าคนดีคนเด่นอะไรหรอกท่านผู้ชมก็มีคดีเหมือนกันท่านผู้ชม แต่นะครับไม่ได้เป็นคดีความที่บอกว่าตัวเองนะครับเก่งโด่งดังหรือว่าเป็นคนวิเศษวิโสนะครับ มาจากไหนนะครับ ผมก็เป็นคนธรรมดานะครับ หากินเช้าค่ำเหมือนกัน ไม่มีรถขี่เหมือนเซฟกระทะห้าง ไม่มีรถกระบะไม่มีรถเก๋งผมมีรถจักรยานนะครับ แต่มีความภูมิใจนะครับ ที่ว่ามันภูมิใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้ นั่นก็คือเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก สวัสดีครับ